ໂດຍ
ອຶບ
ທາງในบ้าน
นี่ใส่กันมีมาสมทบพร้อมได้พี่น้องเลยเนาะ <laughs> สองสอบ
ตามหลังคาเฮือนตามหลังคาเฮือน เอาในบ้านเป็นผู้เอิ้นเลย เอาในบ้านเอิ้นซื้อได้เฮียนนี่บ่ อันนี้หลังนึง
น้องหยังก็เจ้าน่ะ เจ้าชื่อหยังก็เจ้าน่ะ ฮะ ฮะ หยังก็ ล่าบ่น้องล่าบ่ พาไปตั้งหน้ามื้อน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมีเงินนำอีก200,000พี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีใจบ่ ดีใจบ่
<laughs>
เดี๋ยวเด้อ
มีข้าวนำพี่น้องเอ้ย
กินได้จักเมื่อนี่ข้าวเป๋านึงนี่กินได้จักเมื่อ
ข้าวเจ้ามันจะได้หลายมื้ออยู่ข้าวเจ้า
แกะไว้ออนไลน์ซีเตอร์
อ๋อพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่พี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่หมู่บ้านตะนางพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางเข้ามาพวมฮอดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็ทางพระอาจารย์เพิ่นมีเครื่องชุดยังชีพเนาะพี่น้องเอ้ยมาแจก ยายให้กับทางพ่อแม่พี่น้อง แถวชนบทพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละครอบแต่ละครัวนะพี่น้องเด้อเนาะ สำบายดีสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อน้องเบิดสุผู้สุคน พอช่องบ่แสนอีกแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวเฮาไปเอาเครื่องพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเครื่องมาแจกให้แต่ละครอบครัว เนาะแต่ว่าให้สิให้ทางในบ้านเพิ่น พาไปเนาะแต่ละหลังแต่ละครอบครัวสินะพี่น้องเอ้ยเนาะ ครอบครัวหนึ่งก็จะมีข้าว แล้วก็ชุดยังชีพข้าวชุด เป็นชุดข้าวยังชีพนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นชุดให้แล้วก็มีเงินนำ200,000เนาะ เพิ่นจะให้ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันไปพี่น้องเอ้ย โอ้ทางน้องๆเพิ่นพากันมาได้พี่น้องเพิ่นเคย เนาะเพิ่นก็ จนลึงอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นมาเรื่อยพี่น้องเอ้ย เจ้า ปอโทเขา อันนี้เป็นข้าวสารเนาะข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้าถุงหนึ่ง5 กิโลเนาะ ทางพี่ใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โห หล่อนี่คากิลีนี่เนาะ ปืนแตกอีก แต่บ่มีนั่นเลยเนาะ บ่มีลมเລີຍ.
เฮียนมาเฮียนละหลัง
ເອົາບິກກ່ອນ ເພິ່ນເອົາບິກເອົາຊໍມາກ່ອນ.
ເອົາວາງໄວ້ກ່ອນ.
ໂອ້ ຫຼືວ່າຊິມາຢືນລຽນແຖວຢູ່ນີ້ເລີຍບໍ່ຄັບ?
ກະແຖວນີ້ນຳເດີ ດຽວເພິ່ນຊິ
ເພາະວ່ານາຍບ້ານເພິ່ນຮູ້ຢູ່ເດ້ເນາະ ວ່າຄົນເຮືອນນີ້ ເຮືອນນີ້.
ແມ່ນໆ.
ກິນເປັນບໍ່? ເປັນ ເປັນ ເປັນ.
ຈວດໄດ້ເນາະ.
ເຄື່ອງ ໄອ້ເຄື່ອງແປ້ງນົວ ຜົງຊູລົດເຮົານຳ.
ໄປ
ເປັນຊຸດ ເປັນຊຸດ. ເອົາມາວາງນີ້ກໍໄດ້.
ໄປ ເອົາ
ຖືວ່າຕົວນີ້ຊຸດແປ້ງນົວເນາະ.
ບໍ່ໃຊ່ກໍມີເຂົ້າໜຽວມານຳໄດ້ສອງສອບນະ.
ໂອ້
ແຕ່ຕົວນີ້ເຂົ້າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊື້ໄວ້ໃຫ້ແຕ່ດົນແລ້ວ ແຕ່ວ່າເອົາຕິດລົດມານຳເລີຍ. ພໍດີມີໂອກາດມາກໍເອົາມານຳເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຂົ້າສອງຊຸດນີ້ ເຂົ້າແມ່ເຄ ໂຄຈີເພິ່ນຊື້ໄວ້ໃຫ້ແຕ່ດົນແລ້ວ. ອໍ ຄົນໄປພຸ້ນກ່ອນບໍ່ຄັບ?
ວ່າເພິ່ນຊິຈົດຊື່ເອົາເລີຍເດີບັດ.
ອໍ ຈົດຊື່ເລີຍ. ປຶບ
ເອົາຄົນມາໄວ້ ໃຊ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ອຶບ ອຸ້ຍ ໂທດ ໂທດ.
ອັນນີ້ກໍໄດ້ຮັບຄວາມອະນຸເຄາະຈາກເສຍເກີດນະຄອນສະຫວັນ ເພິ່ນເປັນຜູ້ທຳບຸນບໍລິຈາກເຂົ້າສານມາ.
ຄັບ ສົ່ງຕໍ່ ສົ່ງຕໍ່.
ເບິດບໍ່ ເບິດບໍ່ ບັດທີນີ້?
ເອົາເຂົ້ານັ້ນກໍເອົາມາເລີຍວ່າຕະ.
ເອົາເລີຍບໍ່?
ເອົາເລີຍບໍ່? ເອົາໃຫ້ເລີຍກໍໄດ້.
ຮະ
ເອົາໃຫ້ເພິ່ນເລີຍ. ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ມີເຂົ້າໜຽວນຳ ເຂົ້າໜຽວ.
ມີນ້ຳໃຈມາມອບໃຫ້
ໂທ້
ກັບທາງຊາວບ້ານຢູ່ທີ່ບ້ານຕານາງ ມື້ນີ້ກໍທາງນາຍບ້ານ
ນີ້ໃສ່ກໍມີມາສົມທົບພ້ອມໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ <laughs> ສອງສອບ.
ໃນບ້ານເປັນຜູ້ຈົດພໍດີເລີຍ. ເຮືອນຫຼັງໃດເປັນຫຼັງໃດ ຈັ່ງຊິຄົບຄູ່ກັນ.
ບໍ່ໃຊ່ດິ
ອັນນີ້ແບບວ່າ
ຖ່າຍຮູບໄວ້ກ່ອນ.
ຕາມຫຼັງຄາເຮືອນ ຕາມຫຼັງຄາເຮືອນ ຕາມຫຼັງຄາເຮືອນ. ເອົານາຍບ້ານເປັນຜູ້ເອີ້ນເລີຍ. ບຸດ ບຸດ ມາ ໄມ່ ໄດ້ຊື່ເນາະ.
เอาเฮียนในบ้านก่อนเอาเฮียนในบ้านก่อน จังอันนี้เอา เฮียนในบ้านนี่ละก่อนนี่ เอา ของในบ้านเด้อ
ฮ้อน
วิดีโอเลยเนาะมีผู้ถือบ่ล่ะ
เอาทั้งนอนบ่
บ่ทั้งตั้งก็ได้
ทั้งตั้ง
คือของในบ้านเนาะ
โดย
ในบ้าน
ใส่เหล้า
เอาลงเสือในบ้านไว้วันนี้
เต้มา
อันนี้เป็นข้าวเหนียวป่ะครับ
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า ตัวนี้ข้าวเหนียว
ครับพิเศษย่างดี
ข้าวสวย
ข้าวสวย
เอา ซื้อไหนซื้อนี่เนาะมาเยี่ยมซื้อนี่เลยนี่เอา เอาในบ้านเอ็นซื้อได้เฮียน นี่บ่
แบบนี้ก็ผักแบบนึงเนาะ
กับเงินอีก200,000
ครอบครัวเงินอีก200,000
ผมประตูเลย เพิ่นเป็นครอบครัวบ่ตู้บ่ตู้
ทางในบ้านเพิ่น
ครอบครัวพี่น้องเนาะ น้องหยังก็เจ้าน่ะ ถ้าชื่อหยังก็เจ้าน่ะ ฮะ ฮะ หยังก็ ล่าบ่น้องล่าบ่ พาไปตั้งหน้ามื้อน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ไปตั้งหน้าบ่มื้อนี้ บ่ได้ไป <laughs> ไปเอาเครื่องมาไว้ก่อนเด้อโอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> หอบลูกหอบเต้ามาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ เพิ่นจะทางหน้าบ้านเพิ่นจะจดรายชื่อไว้ผู้ใดเอาผู้ใดไล่อะไรก็ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องตำเข่ามื้อนั้นบ่นี่เนาะ แม่นได้เนาะ
ตำเข่ามื้อนั้น
เออ
ตอนนี้ก็ได้
ครอบครัวละ 200,000 กับเข้าเนาะ
มีเงินนำอีก 200,000 พี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีใจบ่ ดีใจบ่
เอ้ย หมอ เอ้ย
เอา ผู้ช่วย
ไว้อะ
เงินนำ 200,000 พี่น้องเอ้ยเนาะ
200,000 ลูกกูยกเบิ่ง
โดย
เนี่ย เอ็ดอะไร นี่เฮือนสีบัว
มุดเลย เอาเด้อ
เอ็ด เอาอย่า
มีข้าวนำพี่น้องเอ้ย
กินได้จักมื้อนี่ ข้าวเป๋าหนึ่งนี่ กินได้จักมื้อ
สองมื้อ
สองมื้อ สองมื้อ
ข้าวเจ้ามันจะได้หลายมื้ออยู่ ข้าวเจ้า
แกะมาเอ็ดออนไลน์ซีเตอร์
ไอ้วี
ยกอัดได้ไว้ ไล่
ไล่ก็เอา
โดย
ได้สี่ห้ามื้อไปแล้ว
สี่ห้ามื้อเนาะ
เอา เงินนำครอบคนวละ 200,000 พี่น้องเอ้ยเนาะ มีชุดยังชีพ ข้าว แล้วก็เงิน 200,000 โอ้ ข้าวก็มีแต่เม็ดงามๆ เนาะ โดย
เอ็ดไม่เดิน เบิ้ลน้ำมาอยู่ฮะ
<laughs>
ไปตามรายชื่อเนาะ
ตามรายชื่อ ตามรายชื่อ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตามนายบ้านมา
เพราะว่านายบ้านเพิ่นสิฮู้ว่ามีครอบครัวใดครอบครัวใด
จังสิคู่กัน เจ้า ดีใจบ่แม่ออก
ดีใจ
เด้
<laughs>
ได้บ้าง เอาไผ
เอาก็ไกลเอ็ดอ่ะ เอ็ดเลยเนี่ย
แบบในบ้านนั่นน่ะ จดแบบนี้มันก็คักแบบนึงคือกัน
เออ นี่จังคัก จัง
เป็นระเบียบ
ทั่วกันเนาะ ทั่วถึงกัน
ได้ทุกคนเนาะ
เจ้า
เดิน แล้ววีอยู่วีมันเจอเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้วพอดี
เอาแล้ว
เอาแล้ว อ๋อ
ตู้แล้วบ่ตู้
ให้ลูกบ่ เออ
เอาเอง เอาเอง
ให้
ให้เฮียนกระเป๋าเด้อ
ให้หลาน ลูก ลูกคือหลาน หลานบ่
ลูก
ลูก อ๋อ
เออ ว่าแต่ให้มันคู่กันสู่เฮียน
<laughs> ເພາະວ່າ
ເຫຼືອເຮືອນໃດບັດນີ້? ເຫຼືອອີກປະມານ
ປະມານເພິ່ນ
ໄລ່ໄດ້
ໃນບ້ານໄລ່ເນາະ 22 22 ຄົບແລ້ວ 22 ຢູ່ນີ້
22 22 22 ກັນບໍ່? 22 ຄົບ ເຮົາຂົນຂຶ້ນ ມັນມີ 22 ຄືວ່າມີ 24
24 ທັງແມ່ໝ້າຍມັນກໍມີ.
ຮະ?
ຢູ່ໃສແມ່ໝ້າຍ ເຮືອນເພິ່ນ
ກໍມີ ກໍຈັ່ງໃຫ້ຄືກັນ
ມີໃຫ້ກັນເນາະ ເຮົາໃຫ້ຕ່າງຫາກແລ້ວເຂົາ.
ເຈົ້າຮູ້ຈັກເຮືອນບໍ່ຊັ້ນ?
ແຕ່ກໍ
ຄືພໍ່ເຖົ້ານີ້ກໍແມ່ນ.
ຮະ?
ພໍ່ເຖົ້າໜຶ່ງ ແມ່ເຖົ້ານັ້ນກໍແມ່ນຢູ່ຫັ້ນ ເພາະລາວບໍ່ຢູ່.
ລາວບໍ່ຢູ່ບໍ່? ຮັບແທນຕອນນີ້
ໃສ
ໃນບ້ານ ໃນບ້ານເນາະ ໃນບ້ານຮັບແທນເນາະ.
ໂດຍ
ແມ່ນໆ
ສອງເຮືອນແມ່ນບໍ່?
ສອງເຮືອນ
ເຮືອນຫຼັງນັ້ນບໍ່ຢູ່ຄືກັນ.
ບໍ່ຢູ່ກັນ ສາມເຮືອນ.
25
ລວມແລ້ວເປັນ 25 ຫຼັງຄາເຮືອນເນາະ.
ຫຼານເອົາແລ້ວ ແຕ່ປະຕູລາວຍັງ
ຫຼານຂ້ອຍເອົາແລ້ວ
ຫຼານເອົາແລ້ວ
ແຕ່ວ່າເຂົາໃຫ້ທີ່ທຸໃຫ້ໝົດ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ແລ້ວກໍແລ້ວ. ເລື່ອງ
ເພິ່ນໃຫ້ ເພິ່ນໃຫ້ເປັນຄອບຄົວບໍ່ຕູ້? ໃຫ້ເປັນຄອບຄົວ
ເຂົາເອົາແລ້ວ.
ໂດຍ
ແຕ່ວ່າຄອບຄົວຂ້ອຍບໍ່ມີ ບໍ່ມີກໍຕາມ.
ຕາມທົ່ງນັ້ນແຫຼະ
ສາມຊຸດ. ອັນນີ້ສາມຊຸດ ເອົາໃສ່ລໍ້ກໍໄດ້ຕົວະ.
ໄດ້
ແລ້ວກໍ
ອຶບ ວ້າວ
ເຫຼືອສາມເຮືອນເນາະ.
ເຮີ້ຍ ຄັບ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ
ສາມເຮືອນ.
ຖືວ່າຍັງ
ອັນນີ້ກໍຂົນຂຶ້ນ
ຖືວ່າຄົບແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ຍັງຈະເອົາໄປແຈກຕໍ່ອີກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຈັ່ງຊີ້ມັນຈັ່ງໄດ້ຊື້ແນວຢາກແນວກິນນຳ ໄປຮຽນມັນ.
ກັນເນາະ.
ແມ່ນ ບັດນີ້ເດັກນ້ອຍຜູ້ໃດຢາກໄດ້ກໍໄປຂໍພໍ່ຂໍແມ່ເອົາ ເອົາໃຫ້ແລ້ວ.
ໂດຍ
ຂໍແມ່ເອົາ
ຄັບ
ຮຽນແລ້ວ.
ຮອບກ່ອນແຈກເຂົ້າຕົ້ມນ້ອຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຈົ້າເຄື່ອງຂອງເຮົາເນາະ.
ຂໍອະນຸຍາດເດີ ຂໍເບິ່ງລາຍຊື່ແດ່ເນາະ. ຄົນໃນໝູ່ບ້ານ.
ອັນນີ້ບໍ່ມານີ້ ເຂົາ
ໂອ້ ສາມຄົນນີ້ບໍ່ມາ.
ຝາກໄວ້ກັບທາງນາຍບ້ານເນາະ ເພິ່ນຈະແຈງໄວ້ບັດແຫຼະ. ໂດຍ ໂດຍ
ບາດທີນີ້ ຖືວ່າທົ່ວເຖິງເບິດເນາະ ໃນບ້ານເນາະ.
14 ຫຼັງຄາເນາະ. ເບິ່ງຫາ ຢາກເບິ່ງອັນລາຍຊື່ເພິ່ນເດ້ເນາະ ຈະອ່ານຊື່ເພິ່ນນະ. ໂອ້ ໜຶ່ງ ນາງກອງ ທ້າວກອງເນາະ.
ບໍ່ຕາອ່ານສູ່ຟັງ.
ເປັນນາງລະບໍ່? ນາງອຸດ
ນາງມີ ນາງຈອຍ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ນາງເອັດ.
ບັນຍາກາດຢູ່ບ້ານຕານາງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ປະມານນີ້ ເພິ່ນແຈກຈ່າຍເປັນຄອບຄົວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບັນຍາກາດດີຂະໜາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຕຽມລໍ້ໜຶ່ງເລີຍເພິ່ນ.
ຢູ່ເຮືອນ
ໃໝ່ໆຢູ່ມາກໍໃໝ່ໆຢູ່ກັບເນາະ.
ສອງລໍ້ບໍ່ໝໍ້ສອງຫຼັກເນາະ.
ຂອງການເອົາໃຫ້ນີ້
ຂອງການບໍ່?
ອໍ ໂຄງການຄືກັນເນາະ.
ເອົາເພຢູ່ກອງກາງເຮືອນ.
ໂອ້ ມາບໍ່ຂ້າງນີ້
ມັນຫຼາຍປີ ນີ້ກໍເພ ຕົວນັ້ນກໍເພ.
ເພພ້ອມກັນເນາະ.
ຢູ່ມາແລ້ວໃນບ້ານ ຢູ່ເມຍໃນບ້ານນີ້.
ແລ້ວແຕ່ໃນບ້ານແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ຄືວ່າໄດ້ຂອງເຕັມເລີຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ແຕກເນາະ ຊື້ບີມາປ່ຽນໃໝ່ກໍໄດ້.
ບີນີ້ແຕກ
ໂອ້
ໄວ້ຢູ່ແຮ່ຢູ່ຊາຍເນາະ.
ມັນບໍ່ແມ່ນຂະໜາດດຽວກັບບີໄຖບໍ່? ບີໄຖໄຖນານີ້ນະ.
ກັນ.
ຄືສ່ຳກັນບໍ່?
ສ່ຳກັນ ພໍດີຊື້ມາຕອກໃສ່ເນາະ ວົງໃຫຍ່ນະ.
ໂດຍ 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 ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ມາວັນນີ້ລົດມາເສຍກັນ ປ້າໂຕ ດຶກດີວ່າເສຍເນາະ ລົດເຈົ້າເນາະ.
ໂອ້ ເນາະ ມັນກະທຳມະດາ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ລໍ້ແທ້ໄງ
ໄປສີມັນອອກໄດ້ <laughs> ແຮງບໍ່ມີເຄື່ອງມືຢູ່ນີ້.
ຢ້ານເດ້ ແຕ່ວ່າ
ໄປຫ້າງໃໝ່ກໍມີເນາະ.
ຖືວ່າລໍ້ວ່າຊິກໍບຸກເຕີບເດ້ເນາະ.
ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕົວບັນຍາກາດຍາມຊ່ວງບ່າຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ຖືວ່າເອົາລົງເບິດແລ້ວ ເຄື່ອງຂອງກະເບິດແລ້ວປະຕູ. <laughs> ເບິດແລ້ວເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນບໍ່ໄດ້ຕົກບໍ່ທາງນີ້?
ໃສ ບ້ານນີ້ຕົກມື້ນີ້
ບໍ່? ໂອ້ ຢູ່ຕາມພູຕາມເຂົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້. ໂທ້ ຮ້ອນ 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 ອາກາດຮ້ອນອ້າວພໍສົມຄວນ.
ທີ່ນີ້ຄືວ່າຄົນຂີ້ດື້ ສັງຄົມຄົນຂີ້ດື້ໄດ້ນີ້ເນາະ.
ນັ້ນຫຼັງດຽວຢູ່ນີ້ກໍ
ອັນນີ້ຈະອີກໝູ່ບ້ານໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຫຼັງດຽວ
ຕາມລາຍຊື່
ກໍແມ່ນ.
ບັດກະທ່ອມນ້ອຍອັນນີ້ຊະ ກະທ່ອມນ້ອຍພັງມາທາງນີ້ນະ.
ໝົກສວນກ້ວຍ.
ມີລາຍຊື່ໃນນີ້ເບິດລະບໍ່?
ມີ.
ໂອ້
ໝົກສວນກ້ວຍບໍ່?
ຢູ່ສວນກ້ວຍເນາະ.
ຜັກຂົ້ວໄປ
ຜັກຂົ້ວໄປ
ຂ້າມຂົວໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຂົ້າໃນແມ່ນ. ນາຍ ໄປໄນ ມາຢາເອີຍ ໄປໄນ ນາຍ ນາຍ ນາຍ.
ອໍ ນີ້ບໍ່ ແມ່ຕູ້ນີ້ບໍ່? ນີ້ແມ່ຕູ້
ແມ່ຕູ້ ແມ່ຕູ້
ພີ່ ພີ່ ພີ່.
ມາແຕ່ທາງໃດແມ່ຕູ້? ຮະ?
ປະ
ມັນຈະມີຊຸດໜຶ່ງ ຈະມີນ້ຳປາ ເກືອ ເຂົ້າ ແຟັບ ສະບູ ປາກະປ໋ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໃນຊຸດໜຶ່ງ.
ມາແຕ່ທາງໃດ? ມາແຕ່ໄຮ່ບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາມາໄວ້ຢູ່ບໍ່ເນາະບາດນີ້.
ບໍ່ຮູ້ວ່າແມ່ຕູ້ລາວເວົ້າຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປ ດຽວເຮົາພາພີ່ພານ້ອງເບິ່ງບັນຍາກາດແບບຍາວໆນຳກັນ.
ສາຍຕາເພິ່ນພີ່ນ້ອງ.
ເປັນຫຍັງນະ? ເປັນຫຍັງນະ?
ເອົ້າ ນີ້ນະ ແຕ່ງໜ້າແຕ່ງຕາຄັກໆ ແລ້ວມານີ້ ມານີ້.
ແຕ່ວ່າເຂົາຈະຕີ
ຕາມຕາລາງເຮືອນຕາລາງຊານ ແຖວຊົນນະບົດ.
ໃຊ່ຄັບ
ໃນສາຍຕາແລ້ວນະ.
<laughs> ຄືແຕ່ງດຶກແທ້
ແຕ່ງໜ້າແຕ່ງຕາອີກເນາະ.
ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຜູ້ພາກັນໄດ້ແລ້ວກໍເອົາຂຶ້ນພໍໃຜພໍລາວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສບາດນີ້ ເພິ່ນຊິຮູ້ຢູ່ບໍ່ວ່າເຮັດແບບໃດກິນແບບໃດນີ້? ໃສ ຄືບໍ່ມີຄົນຢູ່ນີ້? ເຫັນແຕ່ລູກຊາຍນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ຜູ້ນີ້ບໍ່ ເຈົ້າບໍ່? ພຸ້ນນະ <laughs> ລູກຊາຍນັ້ນຢູ່. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາໄວ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້າວສານອາຫານແຫ້ງເນາະ ຄວາມຢູ່ຄວາມກິນເປັນຊຸດຍັງຊີບ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຮູ້ຢູ່ບໍ່ວ່າແມ່ນຫຍັງອັນນີ້? <laughs> ຮະ ຮູ້ຢູ່ບໍ່? ເຄີຍໃຊ້ຢູ່ບໍ່ບັດນະ? ແຟັບ ສະບູ. <laughs> ໂອ້ຍເນາະ <laughs> ໂອ້ ຄົນນ້ອຍພຸ້ນນະເນາະ. ມາແຕ່ງໜ້າແຕ່ງຕາ <laughs> ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂຕ ຖ່າຍຫຍັງຫຳ ຖ່າຍຫຍັງ?
ບ້ານຕານາງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າຫາກະແຈກເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຖືວ່າບັນຍາກາດມື້ນີ້ກະແບບບໍ່ໄດ້ສະລະມຸນປານໃດ ເປັນລະບົບລະບຽບເນາະ ບ່າວຫວຽດເນາະ.
ແມ່ນໆ
<laughs> ເປັນລະບົບລະບຽບຢູ່ໄດ໋ມື້ນີ້ ໂອເຄຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ມາຫາຍ່າງເລາະແລ້ວບັດນີ້.
ເຮືອນແລ້ວເນາະບັດນີ້.
ຢູ່ໃນ ແລະກະຕ່າງປະເທດ.
ອໍ ອັນນີ້ກົກຫຍັງເດ້ເນາະ?
ກົກນັ້ນຈັກເປີເຊັນ ຂີ້ເຫຼັກ ຂີ້ເຫຼັກປ່າບໍ່ຈັກເນາະ. ແລ້ວກະຕໍ່ກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບທີສອງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເຈົ້າໄດ້ຄອບໄດ້ຄົວ
ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ດຽວຈະເອົາໄປຖາມໄຖ່ເບິ່ງກ່ອນເນາະ.
ໄປ ໂອ້ ນ້ຳໄຫຼພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອຶບ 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 ວ້າວ ໂທ້ ໂອ້ ຂຶ້ນມາທາງນີ້ກໍຖືວ່າບໍ່ທຳມະດາ. ໂອ້ ມີນະ ຫຼາຍແທ້ນີ້ນີ້. ໂອ້ ບັນຍາກາດຂຶ້ນມາທາງເທິງນີ້ກໍງາມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂຽວຊຸ່ມຊ່ຳ. ໝາກມີ້ກໍຕູ້ຕົ້ນຢູ່.
ເປັນໃດເພິ່ນໄປເອົາຢູ່ບໍ່ເຂົ້າກິນບໍ່ເຈ້ ເອົາຢູ່ເນາະ. ໂອ້
ຍັງວ່າບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໄປເອົາເຂົ້າເຮົາມາຂໍໝາກມີ້ນຳເພິ່ນເປັນຫຍັງລະບັດນີ້? ຂໍຈັກປີ້ງຈັກຍິ້ມໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ແລກເຂົ້າບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນແລກເຂົ້າ ຂໍຊີມ
ຂໍຊີມບໍ່?
ຂໍຊີມ
ບໍ່ແລກເຂົ້າ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊຸດຍັງຊີບເຮົາກໍມີແຟັບເນາະ ສະບູ ເກືອ ແປ້ງນົວ ປາກະປ໋ອງ ປາກະປ໋ອງ ນ້ຳປາ.
ໄປເອົາມີມາແຕ່ໃສອັນນີ້?
ໂອ້ ປາກະປ໋ອງ
ປູກບໍ່? ອໍ ປາດແບບດຽວໆເລີຍເນາະ ແບບບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ຜູ້ບາງຄົນທີ່ເອົາອັນຖົງຫິ້ວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃສ່ພ້າໃສ່ມີດສາກ່ອນ.
ກຳລັງມາແຕ່ໄຮ່ເດ້ນີ້ເນາະ. ກຳລັງມາແຕ່ໄຮ່.
ມີຈັກຄົນໃນເຮືອນນີ້?
ກຳລັງມາແຕ່ໄຮ່. ເພິ່ນໄປຢູ່ກິນເນາະ.
ລູກສາວບໍ່ນີ້?
ບໍ່ແມ່ນ ຫຼານ.
ຫຼານ ຊື່ຈັ່ງໃດລະອີຫຼ້າ? ຮະ? ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ແມ່ນຂະໜົມເດີ ເຈົ້າຢ່າໄປກັດລີ້ນເດ້.
ອັນນັ້ນຢາສະຜົມເດີອີຫຼ້າເດີ. ຢາສະຜົມມີປາກະປ໋ອງແກະກິນໄດ້.
ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ນີ້ກິນບໍ່ໄດ້ເດີ ໂຕນີ້ເດີ ເຈົ້າຢ່າໄປກິນໄດ້.
ອັນນັ້ນນະເປັນຢາສະຜົມ.
ແມ່ນແກ້ວໄດ້ໝໍ. ສັກເປົ່າ.
ຢາສະຜົມໂຕນັ້ນດາ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຊະ ເບິ່ງບັນຍາກາດນຳກັນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປເນາະ ດຽວເລາະເບິ່ງແຕ່ລະຫຼັງຄາຊະກ່ອນ.
ໂດຍ ໂດຍ ດຽວຈັ່ງວ່າແວະມາເບິ່ງເນາະ.
ມາຢ້ຽມມາຢາມເບິ່ງເນາະ.
ພໍມີລູກໂລດອີກເດ້ນີ້. ໂອ້
ຈັ່ງໃດນີ້ ຄືບໍ່ເອົາໄປຢ້ຽມອັນນີ້?
ເຮີ້ຍ ມັນບຶ້ມບໍ່?
ມັນແຕກໃຊ່ບໍ່?
<laughs> ມັນເກົ່າແລ້ວເນາະ. <laughs>
ຈັບໄດ້ຢູ່ຕິ?
ໜັກບໍ່ວຽດ? ຮະ? ບໍ່ຂຶ້ນບໍ່? <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ โอ้ ก็หมากลำไยแล้วน้อยๆ ก็เป็นหมากนี่เนาะ แน่นอนดีๆ นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ สวนผักสวนหญ้าเพิ่นอยู่พุ้น โอ้ ไล่เบิดจุคู่จุคนเนาะ ผู้แน่ใส่ปลาเพิ่นเด้นี่เนาะ
สบายดี
ตำเลยบ่ เนาะ ตำแล้วเนาะ
เฮือนหลังมันไง
เพิ่นจะเอาครก
โดย โดย เป็นจังได๋ ความรู้สึกดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โอ้ หมากลำไยแล้วเนาะ
ลำไยแล้วลูกซ้ำเนาะ
มันหวานแล้วหมากลำไยแบบนี้นะ ลองปิดเบิ่ง ชิมเบิ่งดู ชิมเบิ่งดู ไปพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ขึ้นมาเทิงเนาะ พบพ้อกันใหม่ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาแจกเครื่องแจกของให้ทางชาวบ้าน ชาวบ้านนั่นตะนางพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าแจกเป็นครอบครัวไล่เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปขอตัวลำลาไปก่อนเด้อเนาะ สบายดีพี่น้องเอ้ย